สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกพาพี่พาน้อง มาชมบรรยากาศ ฟาร์มกบ ฟาร์มกบเพาะกบเพาะลูกฮวกลูกกบเด้อค่ะเด้อ อ่ะของน้องสาวยายเพ็ญ อ่ะเบิ่งค่ะทุกคน เต็มเลยค่ะอันนี้คือ หุ่นแรกชุดแรกเนาะค่ะเนาะ ได้จักมือแล้วเนาะนี่เนาะ ได้กี่วันแล้วจ้าอายุกี่วันแล้ว4 หรือ 5 4 มือค่ะทุกคนอ่ะ ลูกออดกบเด้อค่ะเด้อ อายุ4 วัน อายุ4 วัน ชุดแรกหุ่นแรกเนาะค่ะเนาะ4 5 บอ บรรยากาศที่ฟาร์มกบ ของน้องสาวยายเพ็ญอยู่หน้ายายเพ็ญเนาะค่ะ อันนี้คือเพิ่นกำลังจะลงไม้เด้อค่ะเด้อนี่เด้อ อันนี้คือหุ่นที่สองกำลังจะผสมพันธุ์ เอาตัวผู้กับตัวเมียผสมกันอันนี้คือ ตัวผู้กับตัวแม่ผสมกันแล้วมันบ่นี่ เพิ่นผสมพันธุ์กันเนาะค่ะเนาะ เขาทำมาเบิ่งไข่ รุ่นไข่ตอนเช้าอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ นี่คือ กบ ที่จะผสมพันธุ์กันในค่ำคืนนี้เนาะค่ะเนาะ เอาเนาะค่ะเด้อ ในค่ำคืนนี้ผสมพันธุ์กบ อ่ะยายเพ็ญจะพาพี่พาน้องลงบ่อกบ ลงบ่อกบ มาชมบรรยากาศไกลๆน้ำกัน อ่ะทุกคนเห็นบ่ เบิ่งค่ะทุกคนเบิ่งบ่แม่นน้อยเลยค่ะ ทั้งตัวผู้ตัวแม่เขาผสมกันเนาะค่ะเนาะ มันก็จะไข่ มันก็จะไข่ให้เฮา ได้ค่ำคืนนี่แหละค่ะทุกคน ยายเพ็ญ พาพี่พาน้องมาชมด้วยกัน กบกบกบอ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 บ เป็นตะมกแสบบ่ค่ะ <laughs> เป็นตะมกแสบบ่ค่ะทุกคน อบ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  ฮัลโหลฮัลโหลกบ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  สวัสดีกบสวัสดีกบ ทุกคนเห็นบ่ค่ะ แต่ตัวใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆอันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เด้อค่ะเด้อ ผสมพันธุ์กันมันก็จะ ผสมพันธุ์กับสิไข่ออกมาเต็มเต็มนี่แหละค่ะทุกคนในด่างในอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ เยอะมากค่ะ อันนี้จักร้อยตัวเนาะเนี่ย กี่ร้อยตัว อันนี้300แอน อันนี้คือกบ500 585ติ585เลยค่ะเด้อนี่เด้อ ทั้งผู้ทั้งแม่เด้อค่ะนี่อันนี้คือผสมกันเนาะค่ะเนาะผสมกันทุกคนเห็นไหมคะโมเมนต์หน่อยเด้อค่ะ เยอะมาก558บ่ค่ะเมื่อกี้นี่ น้องสาววาเนาะค่ะเนาะนะคะ ทั้งผู้ทั้งเมียผสมกัน นี่แหละค่ะ บ่ไม่ได้หน่อยเลยค่ะนี่คือ อาชีพเสริมอาชีพเสริมก่อนฤดูเราจะทำนาเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ ฟาร์มกบ อยู่ ของน้องสาว ติดบ้านเพิ่นแหละค่ะบ้านกำลังสร้างเพิ่นได้เร็วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อีกคอกหนึ่งค่ะอันนี้ก็คือกันเด้อค่ะเด้อตัวผู้ตัวเมีย มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน คอกนี้จักร้อยตัวเนาะนี่ คอกนี้กี่ร้อยตัว อันนี้คือ400ค่ะทุกคน400ตัวทั้งผู้ทั้งเมีย400ตัวด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ บ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ เขาก็จะเลี้ยงกัน อยู่ข้างๆบ้านยายเพ็ญก็มี ข้างกำแพงบ้านยายเพ็ญเขาก็เลี้ยงเลยค่ะทุกคน แต่ว่ายายเพ็ญบ่ได้ถ่ายเนาะค่ะบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งเนาะค่ะ รอมาถ่ายทำของน้องสาว นี่แหละค่ะอยู่หน้าเจ้าของเอง นี่แหละค่ะ รายได้เสริมเป็นรายได้ดีด้วยค่ะทุกคน ได้หลายกว่า ทำนา เนาะค่ะบางเจ้าที่เพิ่นมีน้ำหลายๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็จะได้หลายกว่า อ๋อน้ำแตกบ่ทั้งพูนเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นแม่นน้ำแตกบ่ เห็นบ่ค่ะทุกคน เต็มเลยเต็มเลยยายเพ็ญกับยางมาตะบ้าน <laughs> ยางเฝ้า เพราะว่าน้องสาวบอกว่ามื้อนี้จะลงกบยายเพ็ญก็ลืมมาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ่ายให้พี่น้อง FC ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเดี๋ยวเบิ่งเนาะค่ะ FC ที่อยู่ต่างแดนอยู่ทางไกลพร้อมเด้อค่ะเด้อ เบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกัน คิดฮอดบ้านบ่เนาะเนาะ มาเบิ่งกบเด้อนี่เด้อ อยากกินหมกกบบ่ หลายผู้หลายคนอยู่ต่างแดน อยากกินบ่หมกกบ มีแต่ตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ หมกใส่กล้วยเนาะ หมกใส่กล้วย ใส่ตะไคร้ หลายๆหอมหลายๆโอ้ยแซ่บ นี่คือ หุ่นที่สองของเฮาเฮากำลังจะผสมพันธุ์กัน เรากำลังจะผสมพันธุ์ เป็นหุ่นที่สองแล้วค่ะทุกคน บ่อน้ำลูกสาวกะ ไปเอาน้ำมาแต่บ่อพุ่นเนาะค่ะเนาะพุ่นพุ่นบ่อทางพุ่นบ่ออยู่ สวนยายเพ็ญหมองพุ่นละค่ะ บ่อนี้400ตัวเนาะค่ะทั้งผู้ทั้งแม่ บ่อนี้500กว่าเนาะค่ะ ทั้งผู้ทั้งเมีย มื้อเจ้าทำมาเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะเด้อว่าสิเป็นจังได ไข่หลายปานใดเนาะค่ะเนาะ มาชมด้วยกันว่าพรุ่งนี้เช้าจะไข่เยอะไหม มาดูด้วยกันมาดูด้วยกัน จะพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศช่วงเช้าอีกทีหนึ่ง เนาะค่ะ ว่าไข่ หน่อยไข่หลายปานใดมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นน้ำกัน <laughs> มาลุ้นด้วยกัน อันนี้ก็จิเป็น หุ่นแรก ที่เพิ่นลงชุดแรกเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นผสมพันธุ์กันครั้งแรกได้ไข่ว่าแม่นหน่อยๆได้ค่ะทุกคนไข่เยอะมาก ได้ถังสีใหญ่หนึ่งกับอีกถังสีหน่อยเนาะค่ะ ทุกคนเบิ่งหวกอายุแค่4 มื้อเด้อค่ะเด้อ4 วัน ตอนนี้ฮวกโลจักบาท เหลือ มีช่วงก่อนหน้านี้แล้วค่ะเนาะโลแพงแล้วค่ะทุกคนโลละ180ตอนนี้ลงมาแล้วค่ะ ลงมาแล้วเหลืออยู่160ทุกคนมึง บ่เป็นหน่วยเลยค่ะ พามาชมบรรยากาศ ฟาร์มกบ เนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า จะไข่หลายบ่เนาะค่ะเนาะเรามาลุ้นกัน อีกทีหนึ่งเนาะค่ะ มื้อเช้า ค่ะบรรยากาศช่วงเช้าเนาะค่ะเนาะกับเช้าปันใดเนาะค่ะ เป็นเวลา9 โมงเช้า9 โมงเช้าเก็บกบออกจากบ่อ เบิ่งว่าไข่หน่อยไข่หลายปานใดเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งไข่น้ำกันเด้อพี่น้องนี่คือไข่กบ ไข่กบอ่ะ เบิ่ง เต็มเลยค่ะไข่กบล้วนๆเลยเด้อค่ะนี่ อ่ะก็ไม่ได้หน่อยเลยค่ะ เกือบเต็มซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีก เกือบเต็มอีกทั้งสีหนึ่ง เต็มเลยค่ะทุกคนนี่คือไข่กบไข่ที่เฮาผสมพันธุ์เมื่อคืนเนาะค่ะเนาะ ในช่วงแรงยายเพ็ญกับได้มา ถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง นี่ก็หลังจาก ข้ามคืนไปแล้วเฮาก็จะได้เก็บไข่มาร่วมกันแล้วก็จะวานลงบ่อเลยค่ะทุกคนน้องสาวกำลังจะ แยกแล้วก็จะเอาลงบ่อ เนาะค่ะเนาะให้มันได้แตก เพราะเป็นลูกออดเป็นโต มาชมน้ำกันวิธีทำ วิธีวานเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่อเขาเตรียมไว้ตั้งแต่เอาน้ำลงไว้แต่เมื่อคืนตินี่
แม่น
ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะค่ะเนาะเตรียมรองรับไว้ค่ะเพิ่นวานไข่แบบนี้เลยค่ะทุกคน วานแบบนี้เลยค่ะ วานแบบนี้เลยค่ะ มาดู มืออาชีพ วิธี วานไข่เนาะค่ะเนาะ ลงในบ่อให้มันแตก ทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้ย้ายๆกระจายกันไปเนาะค่ะเนาะแดดดีๆอย่างซี่ก็จะแตกดีมื้อนี้แตกหมดบ่คิดว่า
ถ้าแดดดีตอนแลงมันก็สิดีดโตออกอยู่
โอ้ถ้าแดดแก่ๆแดดแห้งๆเนาะค่ะเนาะ
ยามเช้า
ลูกออดก็จะดีดโตออก ยายเพ็ญก็ บ่เคยเลี้ยงหรอกค่ะมีแต่น้องสาวเลี้ยง มีจักบ่อนี่เตรียมรองรับไป2บ่อนี่ติ2บ่อเอาคือหลายแท้อันหวกสิบ่หนาปานหยังตินี่ ไข่หวกว่าแม่นหน่อยๆได้นี่
หนายามนั้น
ขยายออกไหมติ
มันก็ตักออกคือบ่นั่นเด้
โอ้ขยายออกที่หลังเนาะขยายเป็นตูเนาะ นี่ค่ะทุกคน ดูเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ FC ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเบิ่งนำกัน วิธี เอาไข่ลงบ่อ หลังจากที่ ผสมพันธุ์เมื่อคืนเนาะค่ะเนาะก็จะหว่านแบบนี้ โอ้ให้ทั่วๆบ่อให้มันแตกกระจัดกระจายไป แดดๆจังซี่ ผู้ที่มีอาชีพเลี้ยงกบเลี้ยงฮวกเพิ่นว่าแดดๆจังซี่เนี่ยแห้งแตกดี ก็สิ ออกเป็นโต หว่านเลยค่ะทุกคนหว่านแบบนั้นเลย อันนี้คือ รุ่นที่สองชุดที่สองเห็นบ่ คาดการณ์ว่าถ้าเป็นโตแล้วนี่ จะได้จักบ่หมดนี่ หมดขันแตกแล้วเรียบร้อยนี่สองบ่อแล้วเขาสิแยกได้จักบ่คิดว่า
จะได้อีกอยู่ประมาณสองบ่อ
โอ้ได้อีกสองบ่อก็สิรวมแล้วก็สิเป็นสี่บ่อเนาะพอดีพองาม นี่คือชุดที่สอง คนเป็นกำลังจะไปวานอีก น้องสาวนี่คือน้องสาวยายเพ็ญล่ะค่ะ เจ้าของบ้าน หลังกำลังเฮ็ดค่าอยู่นี่แหละค่ะ น้องสาวหล่า หว่านหวกแบบนี้โอ้ หว่านไข่มัน ยายเพ็ญก็บอกผิดขอโทษขออภัยหว่านไข่มันก่อนมันสิเป็นหวก ก่อนมันสิ แตกออกจาก ไข่เนาะค่ะเนาะเขาก็หว่านใส่แดดแก่ๆแบบนี้แหละค่ะทุกคน ยิ่งแดดยิ่งแตกดีเพิ่นว่า ก็จะเป็นลูกออด ภายในแรงนี่แหละค่ะเพิ่นว่า ก่อนรุ่นก่อนๆหน้านี่ยังยายเพ็ญเนี่ยถ่ายให้เบิ่ง แบบๆเนาะค่ะเนาะอันนั้นคืออายุ3 มื้อ โอ้ย4 มื้อ4 มื้อขอโทษค่ะ4 มื้อก็สิ5 มื้อนี้ไปเลยล่ะค่ะ น้องสาวอีกคนหนึ่งกำลัง ให้อาหารเนาะค่ะเนาะให้อาหารชุดที่แรก อายุ5 มื้อ มื้อนี้ อัปเดต บ่อหวกให้เบิ่งก่อน บ่อหวกบ่อกบ อาชีพเสริม มื้อนี้เปลี่ยนอาหารใหม่ ให้อาหารเม็ดแล้วใส่เบิ่งอาหารเม็ดของลูกออด กบโอ้เป็นเม็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะเม็ดน้อยๆเพราะว่าหวกกำลังใหญ่เขาก็เปลี่ยนอาหารเรื่อยๆ
นี่ร่อนออกจากเมื่อนั้นมาเศร้า
ใส่
บ่ไม่เด็ดตักเบล
โอ้แยกมาบ่อนี่ ใส่คือบ่เห็นตัวหวก
อันนี้มันบ่เขา
อ๋อหมายถึงบ่ออันกำลังวานอาหารอยู่นี่ก็ยังแยกออกมาใหม่อ๋อ1 2 3 4 5 6ได้6 บ่ออยู่ ได้6 บ่อ อันนี้คาดการณ์ว่า ขันใหญ่แล้วก็อาจจะได้รวมทั้งหมด4 บ่อ อาชีพเสริม ยายเพ็ญกับ มาถ่ายทำให้พี่เห็นน้องในเบื้องน้ำกันเนาะค่ะเนาะ เลี้ยง กันแน่ สู่บ้านเลยค่ะทุกคนในละแวกบ้านยายเพ็ญเนี่ยยายเพ็ญหมายถึงในหมู่บ้านของยายเพ็ญน่ะ เลี้ยงแทบจะ ทุกหลังคาเรือนเนาะค่ะเนาะวัฒนาผู้ใดมีน้ำนะ ทุกคนเห็นบ่ค่ะ กำลังกินอาหารให้อาหารอันนี้คือรุ่นแรกเนาะค่ะเนาะอายุ5 วันอายุ5 มื้อใหญ่ไวไว15 ถึง 17เขาก็ร่อนขายได้ ร่อนขายได้ก่อนหน้านี้โลละ180เนาะค่ะเนาะตอนนี้ลดลงมาเหลือโลละ160 บาท ถ้าผู้ใดอยากได้ก็สั่งยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อ ใส่โลละ30 บาท ทุกคนเห็นบ่ ดีโตขึ้นมากินอาหารเนาะค่ะเนาะลอยเต็มเลยค่ะ ลอยเต็มเลย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย